มื้อนี้พาพี่น้องมากินเมนูแซ่บๆอีกแล้วเด้อจ้า นั่นก็คือเมนูอุกกะปูนาใส่หมากบวบกับผักชีลาวหอมๆ ไผอยากนำก็มาแซ่บๆนำกันเด้อ มื้อนี้ไปหาปูนาอยู่ตลาดได้มาสามถุงค่ะ ปูนาก็มีแต่โตใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้อง ก็เลยว่าสิเอามาอุกินแซ่บๆเนาะค่ะ ฮอดยามเกี่ยวข้าวกำลังสิเข้าหน้าหนาวแบบนี้ เป็นช่วงที่ปูนากำลังมีมัน เอามาเฮ็ดกินนี่แซ่บบักคักเลยเด้อค่ะพี่น้อง อันดับแรกก็สิเอาอีปูไปน็อกน้ำแข็งก่อนเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็สิเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย วิธีล้างให้มันสะอาดเนาะค่ะพี่น้อง เฮาก็จะเอาแปรงมาขัด ก็คือล้างให้มันสะอาดที่สุดนั่นล่ะ อีปูยามนี้ก็เป็นตาสะออนคักเนาะค่ะ รับประกันว่ามีมันแน่นๆเต็มท้องสุโตแบบนี้เลยค่ะ เฮาก็จะเอาปลายซ้อนมาขูดเอามันเพิ่นออกแบบนี้เนาะ ส่วนเอิกเพิ่นเฮาก็จะเอามาตำให้มันแหลกๆเลย การตำนี่ก็จะเป็นการรีดเนื้อเพิ่นออกมาเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำเปล่าใส่ลงไป แล้วก็มากรองเอาแต่น้ำ แล้วก็เอาเศษเพิ่นออกแบบนี้เลยค่ะ ก็สิตำประมาณสองเทื่อ แล้วก็เอามากรองประมาณสองรอบเนาะค่ะพี่น้อง ก็กะจนว่าได้เนื้อเพิ่นออกมาหลายที่สุดนั่นล่ะ เฮาก็สิได้น้ำปูเข้มข้นแบบนี้เลยจ้า แล้วอุกกะปูของเฮามื้อนี้ เฮาก็จะใส่บักบวบนำเด้อค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าเมนูอุกกะปูใส่บักบวบนี่แซ่บเข้ากันคักเด้อ แล้วก็มาดังไฟข้างหม้อ เทน้ำปูที่เฮากรองเอาไว้ลงไป ตามด้วยหัวสิงไค ใบมะกรูด มันปู แล้วก็ก้ามปูลงไปเนาะค่ะ เอา พากย์เสียงบ่ทันละค่ะพี่น้อง ปรุงรสด้วยการใส่ผงนัว น้ำปลา และก็ปลาแดก ตามด้วยพริกผงข้าวคั่วเนาะค่ะ แล้วก็ใส่ลูกโดด แล้วก็หมากบวบ อันดับสุดท้ายก็ใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักขะแยงนาลงไปเนาะค่ะ ใส่ผักลงไปแล้วกลิ่นนี่หอมห่วยๆเลยค่ะพี่น้อง มาเด้อค่ะ กินอุกกะปูแนวกินอีสานบ้านเฮา มาแซ่บๆนำกันเด้อ
สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่ม มาค่ะ มื้อนี้พามากินอุกะปูค่ะพี่น้อง ป๊าด แบบถ้วยบักใหญ่เลยค่ะพี่น้องค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ กะปูยามนี้มันอยู่ค่ะพี่น้อง บ่เคยอันอุกะปูยามนี้เด้อ ลองมาอุเบิ่งกะมันอยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ไปหาเองเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นละ ยามเกี่ยวข้าวแล้วพุ้นละจั่งหาเอง อันนี้ซื้อมาค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็มันดีอยู่ แซ่บดีอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ป๊าด ก้ามเพิ่นบักใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ อ่อมใส่กับอันบวบเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ผักชีลาวหอมๆพี่น้อง ข้าวคั่วหอมๆ มาจ้ะ ผักมื้อนี้ก็ได้เป็นผักชีลาวใส่นำมื้อนี้ แล้วก็เหลือเอามากินแกล้ม แล้วก็ได้เป็นบักเขือมาหน่อยนึงค่ะพี่น้อง มา เดี๋ยวมันจะมืดจะค่ำก่อนเนาะ วิธีทำไว้ต้นคลิปคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อุกะปู แนวแซ่บ เมนูมักคือกันอันนี้ เฮ็ดมาฮ้อนๆเลยเด้อพี่น้อง โอ้ ใส่ลูกโดดมานำ เอา คุยใส่เลย โอ้ย ฮ้อน แซ่บ เพิ่นมาส่งน้ำ ลูกโดด ชอบ ม่วนผักใส่คำใหญ่ๆ สดใสเลยค่ะ มาเด้อกินข้าว
เอาเลย ได้ยังไง
อุกะปู
ถ่ายอยู่บ่
ถ่ายอยู่
แอบจิ้มของเขา
แซ่บครับ เหนียวตุ้ยดีครับ มึงกล้ามมันไหมพี่น้อง บักง่าย มันสุดโตคือกันค่ะ เพราะมันจะฮอดยามเกี่ยวข้าวแล้วเนาะพี่น้อง อันนี้กระดองมันค่ะ คุยสิละ แซ่บ เดี๋ยวเกี่ยวข้าวแล้วเบิดแล้วสิไปหาขุดมาเฮ็ดอยู่ค่ะ เพิ่นมาส่งน้ำ มันบ่แพ้ยามเกี่ยวข้าว โดด เห็นเขียวๆแบบนี้ แต่ว่ามันแก่ มันเผ็ดเด้อค่ะ ใส่บวบผักชีลาวเนี่ย เข้ากันแฮง ยุง แซ่บสมอยากเลยนะ ข้าวเหนียวจ้ำ แซ่บ กล้ามมันจั่งกินแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันแทะยาก แต่ว่าบ่ได้ถิ่มดอก ใหญ่ปานนี้ เนื้อหลายแน่นอน แซ่บ ฮอดยามหนาวแล้วมืดเร็วเร็วแหม ตอนนี้ 5 โมงแล้ว เริ่มสิมืดละ โอ้ ขอโทษนะ มันแก่ โอ้ยเนาะ เบิ่งทรงคือสิบ่แก่ พร้อมกลืนว่าซั่น บัดแก่เสย กินจนสิอิ่ม ลืมเอิ้นบ่พี่น้อง มาเด้อ แซ่บๆ นำกัน เมนูเจริญอาหาร คุยใส่ เหนียวตุ้ยจังซี้ แซ่บ เอาพี่น้องคะ แซ่บคือเก่า เมนูอุกะปู อุกะปู ลาบกะปูนะพี่น้องเนาะ ใส่บวบ บวบกะปูเอาหลังบ้านนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ผักชี กะปูก็คือมันสุดโตค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งจากอันตอนต้นคลิปที่เฮ็ดวิธีกินตอนที่แกะออกนะ มันมีตัวไหนที่มีมันเลย มีมันทุกตัวค่ะพี่น้องค่ะ ยามนี้แซ่บพร้อมนะพี่น้องเนาะ บ่เหม็นพร้อมค่ะ เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่ให้เกียรติติดตามรับชมคลิปเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ถ้าเกิดว่าผิดพลาดหม่องใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะเด้อ ถ้าเกิดว่ากินเสื้อลวด กินจอบแจบ กินบ่สุภาพ กินเสียงดังจั่งใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ ค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ก็ขอตัวลาส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ